สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ก็คุณครูน้ำทิพย์ เพ็งกลางเจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเอง ก็วันนี้จะมาให้ความรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เสนอเรื่องบุคคลสำคัญในท้องถิ่นของตนเองนั่นเองนะคะ แน่นอนเราเรียนบุคคลสำคัญที่เกี่ยวกับชาติบ้านเมืองมาก็กี่เรื่องแล้วล่ะ กี่บุคคลแล้วล่ะ ลองจำได้ไหม อ่ะ เราลองมาดูสิคะ แต่ก่อนอื่นเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยนักเรียนนะคะ นักเรียนสามารถวิเคราะห์ผลงานที่สำคัญของบุคคลในท้องถิ่น คำว่าในท้องถิ่นก็หมายถึงท้องถิ่นที่เราอยู่รวมถึงจังหวัดสิงห์บุรีของเราด้วยนะคะ อันนี้คือบุคคลที่เราเรียนไปแล้วจำได้ไหมนักเรียนนะคะ หมายเลข1เรียน คือใครจำได้ไหม รัชกาลที่5นั่นเอง แล้วหมายเลข2นี่ล่ะคะ ใคร ใช่ค่ะ ตอบเก่งมาก ย่าโมนะคะ และหมายเลข3นี่ล่ะคะ ใคร เก่งมาก คุณครูได้ยินนะ นักเรียนตอบเสียงดังฟังชัดมากนะคะ อ่ะ เมื่อนักเรียนตอบได้ เราลองมาทายสิคะว่า บุคคลที่ประกาศยกเลิกนะคะ การเป็นทาสได้สำเร็จ คือบุคคลหมายเลข1หรือ2หรือ3คะ ตอบมาพร้อมกันสิคะนักเรียน ตอบแล้วใช่ไหม มาดูสิคะว่าคำตอบของนักเรียนตรงกับของคุณครูหรือเปล่า อาฮะตรงใช่ไหม มาเรื่องต่อไปบุคคลต่อไป บุคคลที่เป็นนักอนุรักษ์สัตว์ป่าและป่าไม้อย่างแท้จริง คือหมายเลขอะไร เมื่อกี้หมายเลข1ตัดไปแล้วใช่ปะ ก็เหลือหมายเลข2กับหมายเลข3ใช่ไหมคะ ตอบสิคะนักเรียน ตอบแล้วใช่ไหม ลองมาดูอีกสิคะว่าคำตอบของนักเรียนนั้นตรงกับของคุณครูไหม นั่นใช่แล้ว คือใครเอ่ยหมายเลข3สืบนาคะเสถียรนั่นเองนะคะ และแน่นอนเหลือบุคคลสุดท้ายแล้วนะคะ1ก็ไปแล้ว3ก็ไปแล้วก็เหลือบุคคลที่2ก็คือผู้ที่ต่อสู้นะคะ กับทหารเวียงจันทร์จนสามารถกอบกู้ เมืองนครราชสีมาได้สำเร็จนะคะ คือย่าโมนั่นเองนะคะ อ่าฮะ ถูกต้อง อ้าว แล้วรูปนี้ล่ะ 1 2 3 4 5 6 6 คนนี่ใส่เสื้อเหมือนกันเลย นักเรียนทราบไหมว่าบุคคลทั้ง6คนเนี่ย 6 ท่านเนี่ย เขาทำประโยชน์ให้กับประเทศอย่างไร ประเทศไทยเนี่ยอย่างไร รู้ไหมแต่งตัวเหมือนนักกีฬาใช่ไหม ใช่แล้ว เขาเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาตินั่นเอง งั้นเขาก็ไปแข่งกับชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็สามารถนำชัยชนะมาสู่ประเทศไทยได้นะคะ ทีนี้ ถ้าหากเราทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติและท้องถิ่น นักเรียนสามารถปฏิบัติตนได้อย่างไรบ้างนะคะ สำหรับตัวนักเรียนเองนักเรียนก็เป็นเด็กดีของสังคม ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น ช่วยกิจกรรมงานประเพณีในท้องถิ่นเนี่ย ถือว่าถ้าเรียนสามารถทำได้เนี่ย เรียนก็ มีคุณประโยชน์ มีคุณค่านะคะ กับตัวเองกับท้องถิ่น คุณครูล่ะนะคะ ไม่ใช่แค่นักเรียนเท่านั้นที่สามารถทำประโยชน์ได้คุณครูก็ทำหน้าที่สอนนักเรียนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานของใครก็แล้วแต่ในท้องถิ่นเนี่ย มีความรู้อย่างเช่นตอนเนี้ย ครูก็มีความพยายามอย่างยิ่งที่จะให้นักเรียนทุกคนมีความรู้ โดยที่ไม่ได้คำนึงเลยว่านักเรียนนั้นจะเป็นลูกหลานใครนะคะ เพราะนั่นคือบทบาทหน้าที่ของคุณครูนะคะ ผู้ใหญ่บ้านล่ะคะ ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญกับท้องถิ่นเช่นเดียวกัน เพราะว่า เขาจะคอยดูแลประชาชนในท้องถิ่นหรือในชุมชนนะคะ ให้อยู่ในความเป็นระเบียบเคารพกฎหมายอยู่อย่างมีความสุขนะคะ คุณหมอขา คุณหมอก็เช่นเดียวกัน คุณหมอเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลในที่สำคัญมากเลยในท้องถิ่น เพราะว่า เขาจะคอยดูแลรักษาคนในชุมชนนะ เมื่อยามเจ็บป่วย แล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องของสุขภาพ ให้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ และปราชญ์ชาวบ้าน อันนี้นักเรียนอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยคำว่าปราชญ์ชาวบ้าน เพราะว่า ปัจจุบันนี้ปราชญ์ชาวบ้านก็จะเหลือลดน้อยลง แล้วก็ไม่ค่อยได้รับ การพูดถึงบ่อยนักนะคะ แต่ขอให้เรียนทราบไปว่าปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยเขาจะเป็นคนที่นำความรู้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตมาถ่ายทอดให้กับคนในชุมชนนั่นเอง การที่มีบุคคลสำคัญในท้องถิ่นนักเรียนคิดว่ามีประโยชน์ไหมนะคะ แน่นอนต้องมีประโยชน์แน่แหละ ประโยชน์อย่างไรคะ ก็คือท้องถิ่นเนี่ยจะได้มีความเข้มแข็งนักเรียนปราศจากความขัดแย้งนะคะ ท้องถิ่นก็จะเกิดการพัฒนาในด้านต่างๆ แล้วก็ประชาชนในท้องถิ่นก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี แล้วก็มีความสุขเห็นไหมคุณตาคุณยายหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เพราะว่าเขามีความสุขนั่นเองนะคะ คนในชุมชนก็จะมีความรู้สามารถพัฒนาตนได้นะคะ ทีนี้ย้อนถามมาเลยตั้งแต่ต้นแล้วว่า แล้วบุคคลสำคัญนะในท้องถิ่นนะคะ ในสิงห์บุรีเนี่ย นักเรียนรู้จักใครบ้างไหม บุคคลสำคัญในสิงห์บุรีรู้จักไหมคะ อาจจะรู้จักเนาะ ผู้ปกครองบางท่านก็อาจจะกระซิบบอกข้างหู ทีนี้ลองมาดูซิว่า ผู้ปกครองบอกกับที่นักเรียนรู้ตรงกับที่คุณครูมาแนะนำกับนักเรียนไหม ท่านแรกเลยนักเรียน หลวงพ่อจรัญรู้จักไหมคะ หลวงพ่อจรัญเนี่ยเป็นอดีตนะคะ เป็นอดีตเจ้าวาดวัดอัมพวันที่อยู่อำเภอพรมอะค่ะ จังหวัดสิงห์บุรี แล้วท่านเนี่ยถือว่าเป็นนักวิปัสสนากรรมฐานนะคะ การนำพาให้ ประชาชนเนี่ยชาวพุทธเนี่ยที่เข้าไป พึ่งใบบุญของท่านเนี่ยได้ รู้จักการนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะ หลวงพ่อแพรหลวงพ่อแพรนี่อยู่วัดอะไรเอ่ยวัดพิกุลทองเคย นักเรียนส่วนใหญ่น่าจะเคยไปนะวัดพิกุลทองลูกเสือเงี้ยจะพาเดินทางไกลไปวัดพิกุลทองคุณครูจำได้อยู่นะคะหลวงพ่อแพรอันนี้ก็ถือว่าเป็น พระนะคะที่เป็นนักวิปัสสนากรรมฐานนะคะเป็นเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีความสำคัญ กับจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ พระอาจารย์ธรรมโชติอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญท้องถิ่นหนึ่งอีกท่านหนึ่งนะคะในสมัยของชาวบ้านบางระจันนั่นเองนะคะพระอาจารย์ธรรมโชติในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ และนี่บุคคลสำคัญ เดี๋ยวคุณหาว่าครูมาแต่สายพระ นี่สายวีรชนก็มีค่ะวีรชนชาวบ้านบางระจันบุคคล ที่ถือว่าเป็นผู้ที่กอบกู้นะคะ คอยยับยั้งทัพของพม่าไม่ให้เข้าไป ตีกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะในสมัยนั้นถึงแม้จะไม่สามารถยับยั้งไว้ได้แต่ก็สามารถยั้งเอาไว้ได้ถึง7ครั้งครั้งที่8ก็ไม่สามารถยับยั้งเอาไว้ได้นะคะก็แตกพ่ายด้วย หลายๆอย่างนะคะ อีกคนหนึ่งนะคะนี่ชายเมืองสิงห์ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะคะทำชื่อเสียงให้กับชาวสิงห์บุรีนะเป็นนักร้องรุ่นนักเรียนเนี่ยจะรู้จักไหมเนาะชายเมืองสิงห์นะคะ แต่รุ่นแม่น่าจะรู้จักเนาะ ดังนั้นนะคะบุคคลสำคัญถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีในการเสียสละตนทำประโยชน์ต่อบุคคลอื่นส่วนรวมแล้วก็ประเทศชาตินักเรียนก็เหมือนกันค่ะนักเรียน ถึงแม้จะเป็นเด็กเป็นเยาวชนก็สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะทำตัวให้เป็น บุคคลที่มีความรับผิดชอบตั้งใจเรียนเนี่ยถือว่าเป็นโอเคละเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับตัวเองแล้วก็ครอบครัวและคนในชุมชนนะคะ ก็สำหรับเรื่องราวที่คุณครูได้นำเสนอไปอ่ะมีใบงานด้วยค่ะนักเรียนขา เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะเขียนหัวข้อเรื่องด้วยแล้วก็จดคำถามด้วยแล้วก็มีคำตอบมานี่เลย1 2 3นะคะ3ข้อด้วยกัน นะคะ ทำใส่สมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในคลาสรูมนะคะนักเรียน อ่านคำถามได้ไหมคุณครูไม่อ่านให้นะอ่านเองนะถ้าใครอยากให้ครูอ่านก็ต้องเข้าไปเรียนในออนไลน์คุณครูจะอ่านให้ มีข้อแลกเปลี่ยนด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เน้นตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจทำงานให้คุณครูด้วยสวัสดีค่ะ